หลัก สี่สิบสองสี่สิบสาม
ครับ
จนถึง สี่สิบเจ็ด นี่นะ
ครับ
อ่า มันมีการสำรวจแล้วตั้งแต่ปี ห้าสิบ
ครับ
นะปี ห้าสิบ สำรวจแล้ว แล้วก็ หลักที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยยอมรับกัน สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า
แปลว่าอันนี้
สามหลัก
สามสามหลักนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มันจะมีปัญหาได้ไงในเมื่อ ยอมรับกันแล้วก็เซ็นรับกันแล้วอ่ะ
เซ็นไปแล้วโอเค
ใช่ไหมอ่ามันมีปัญหาไม่ได้
สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าจบ
อ่า
ฉะนั้นที่มีปัญหาคือสี่สิบสองหลักๆ
สี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
สี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
นะตอนนี้ว่า สี่สิบสอง เนี่ย
อืม
เขาก็ปักว่าเขมรเห็นว่าตรงนี้เขาก็ปักสีแดง
ครับ
ไทยก็ปักสีน้ำเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะปักหมุดชั่วคราวเนี่ย
ครับ
นะจาก สี่สิบสอง มาหา สี่สิบสาม เนี่ย มันจะเป็นสองเส้นคือเส้นแดงของเขมร
อืม เส้นแดงของอ่ะที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เส้นแดงไปของเขมรเขาก็ปักนามแนวเขา
เส้นหนึ่ง ใช่
อ่า
แล้วก็เส้นน้ำเงินก็เป็นของไทยก็จะเป็นรูปตัววี
อ่ะเพราะฉะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่องว่างอยู่ตรงกลางตอนนี้
ใช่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 
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ช่องว่างตรงกลางเนี่ยมันจะเถียงกันอยู่ว่าของฉันหรือของเธออ่ะ
ซึ่ง ตอนนี้เขายังไม่ได้ดูตรงนั้น
ครับ
เขาจะไปดูว่าเส้น สี่สิบสอง เนี่ยสีแดงอยู่ตรงไหนกับ สี่สิบสาม อยู่ตรงไหน
อืม
นะครับแล้วก็จะใช้ตอนนี้เห็นบอกว่าเอาโดรนบินที่จริงแล้วมันไม่น่าจะเป็นถึงโดรนนะนะ
ครับ
เพราะว่า กล้องใช้กล้องก็ได้งานแผนที่
อืม
ผมว่ากรมแผนที่เขาทำได้
ครับ
นะในเมื่อมันมีพิกัดอะไรที่มัน ตกลงเซ็นกันไว้แล้วเนี่ยมันชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นจาก สี่สิบสอง สีแดงของเขมรมาหา สี่สิบสาม
ครับ
ก็ปักชั่วคราวที่บอกว่า ห้าสิบ เมตร ห้าสิบ เมตรก็ปักมาดิ
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
พอ ของไทยสีน้ำเงินก็ปักมา
อืม
มันไม่เห็นจะยากเลย
แต่ปักปักมามันก็ตกลงไม่ได้อยู่เพราะมันเป็นคนละเส้น
ใช่ไงแต่เขาต้องการเพื่อว่าจะเคลียร์ปัญหาเรื่องคน
อ่า
คนที่ล้ำไง
ครับผม
ที่เขาบอกว่าพื้นที่ทางด้าน สี่สิบสอง สี่สิบสาม เนี่ยมันจะล้ำอยู่ประมาณทั้งยี่สิบห้าไร่หรือไง
เพราะฉะนั้นถ้า สี่สิบสอง มีปัญหาแต่ สี่สิบสาม ไม่มีปัญหาพอมันปักกันมาปุ๊บในที่สุดมันจะมาบรรจบกันที่ สี่สิบสามเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัว
ถูกต้อง
วี อะฮะ
ใช่ไงก็เป็นตัว
อ่ะ
วี
และไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมที่มันเกิดขึ้นตรงกลางตรงนี้
ก็ต้องก็ต้องไปคุยกัน ก็ต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งแม้กระทั่งที่ว่า
อืม
คนเขมรที่ที่ข้ามมาอยู่เลยเส้นสีแดงมาเนี่ย
ครับ
การจะเอาออกเนี่ย นะ ต้องไปเข้า จี บี ซี
อ๋อไอ้ที่ประชุมมันเนี่ยใช่ไหม
อ่าจาก เจ บี ซี ต้องไปเข้า จี บี ซี อีกอะ ใช่ไหม
อืม
เพราะมันไอ้ เจบี
ครับ
ซี มันคือในเรื่องของสำรวจเส้นเขตแดน
ครับผม
แต่ในเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องเรื่องทั่วไปเป็นของ เจ บี ซี
ครับเพราะฉะนั้นต่อให้เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องตกลงไม่ได้ มันจะต้องตกลงกันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่มีทางที่ไอ้สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยวันนี้พอไปปุ๊บมันจะกลายมาเป็นเส้นเดียวกันมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกฮะ
ใช่ ไม่ง่าย
ใช่ไหมซึ่งผมไม่รู้นะอีกร้อยปีจะจบไหมนะครับคนที่จะตัดสินใจได้ใน เจ บี เอาต่อให้ไปคุยใน จี บี ซี
อ่าคุณอันต้องเข้าใจก่อนว่าที่จริงแล้วเนี่ย เราต้องสำรวจทั้งหมด นะ
อืม
มันมีได้มีเสีย เสร็จแล้วเอามานั่งโต๊ะเจรจากันเหมือนกับไทยมาเลก็เหมือนกันที่ทำกัน
ครับ
ใช่ไหมว่าอันไหนได้เปรียบอันไหนเสียเปรียบจะคิดกันยังไงจะคิดเป็นพื้นที่จำนวนไร่หรือจะคิดยังไง
อืม
ก็ต้องมาแลกกัน
อืม
ปรับแลกกันอันนี้ก็อีกนาน
คือคือ
มันต้องให้ได้ทั้งหมดก่อนเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรต้องให้ได้ก่อน
อ่า
พอได้เสร็จ
แต่แปล แปลว่าเรา ถ้าเราจะจบเรื่องนี้แปลว่าเราต้องเผื่อใจว่าบางส่วนเราต้องยอมเสียเพื่อแลกกับบางส่วนที่เราจะได้
อนาคต
อืม
เพราะตอนนี้มันอยู่ในขั้นการสำรวจ
แล้วมันเป็นไปได้ไหมฮะมันขัดกับรัฐธรรมนูญไทยไหมฮะถ้าเราบอกว่าอ่ะฉันยอมเสียตรงนี้มันแยกแล้วนะถ้าฉันยอมเสียตรงนี้แปลว่าเสีย
อ่า
อ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าแล้วเราบอกแต่เราได้ตรงนั้นไงหักลบกบหนี้กันแล้วเท่ากับศูนย์อ่ะสมมตินะถือว่าเจ้าอย่างเงี้ยผิดกฎหมายไหม
อ่า ก็ไปดู ก็ไปดูที่มาเล
อืม
มาเลยังทำได้
อืม
ใช่ไหมมาเลก็ทำได้ นะ
อืม ซึ่งซึ่งเรื่องนี้มันจะต้องถ้าถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นนะเวลาจบมันต้องจบที่รัฐสภาไหมฮะ
ครับ
ว่า
อ่าอันนี้ต้องถามพี่ยุ่งถามพี่ยุ่ง
รัฐสภายกมือแล้วอ่าได้หรือแบบไม่ได้หรือมัน
ต้องถามพี่ยุ่งแล้ว นะ
ใครจะเป็นคนตัดสินผมคิดว่าถ้ากัมพูชาเนี่ยเราน่าจะรู้ว่าคนเดียวที่ตัดสินแต่ของไทยไม่ใช่ไหม
เอ่อของเราไม่ใช่
อ่า
ของเราปัญหาของเรื่องการเจรจาแบ่งเขตแดนเสียดินแดนเรื่องดินแดนต่างๆเนี่ยต้องไปที่สภา
ครับ
ผู้แทนราษฎรนะครับต้องอนุมัติสภาวันนี้ปัญหาของเราเนี่ยที่ที่ที่เมื่อกี้ท่านพลโทกนกพูดอยู่เนี่ยวันนี้เนี่ย
อืม
เอ่อถ้ามันผิดเพี้ยนไม่ใช่เส้นสีน้ำเงินอย่างที่เราคนเอ่อเจ้าที่ ภาคสนามของเราบอกว่าต้องเป็นเส้นนี้นะ
ครับ
นะครับแล้วมันไปบิดบิดไปจนถึงเส้นหลักที่เจ็ดสิบสามมันจะเพี้ยนไหม
อืม
เออเออผมผมผมให้มาร์กตัวนี้ไว้นะครับ
อ่าฮะ
พอเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยฝั่งโน้นเนี่ยต้องการไปที่เจ็ดสิบสามอยากให้เส้นเจ็ดสิบสามเนี่ยบิด บิดแล้วเขาได้ประโยชน์นะครับผมถามว่า
อืม
เออเรากำลังตกลงเนี่ยเราไม่ใช่แบ่งอาณาเขตทางทางบกอย่างเดียวนะมันไปแบ่งทางทะเลด้วยเพราะว่ามันต้องไปจบที่เจ็ดสิบสามครับ
อืม
พอเจ็ดสิบสามบิดจากพวกง่ายแทนที่จะ
ครับ
ลงไปลึกๆหน่อย บิดเข้ามาหาเกาะกูดสมมุติ
ครับ
เอาง่ายๆนะผมผมพูดเอาตีตีหัวเข้าบ้านเลย
ครับ
มุดไปที่เกาะกูดหรือเฉียดเกาะกูดปั้งเนี่ยนะครับ
อืม
อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
นะครับแปลว่าตรงนั้นทรัพยากรใต้ทะเลน้ำมันแก๊สเกิดอะไรก็ตามรวมทั้งไหลถ้วยบิดหมดเลยนะครับที่เราเคยประกาศไว้ที่มีพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อปีสองห้าหนึ่งหกไว้จบเลย
หนึ่งหก ครับ
อืม
เออ ใครกล้าทำก็ทำถ้าผมยังรับราชการผมไม่กล้า
อืม ถ้าอย่างนั้นจริงๆ ที่ทำอยู่นี่ และรวมถึงวันนี้ด้วยเนี่ย มัน มันได้ประโยชน์ไหมนะ
ได้ประโยชน์ก็คือว่า
หรือมันแค่ก็ก็ทำทำไปงั้นอะ
มันต้องทำให้ชัดเจน คำว่าชัดเจนก็คือว่า
ครับผม
นะ ไม่ใช่ ทำไปแล้วก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้ นะ ทางกรมแผนที่ทหารและทางกระทรวงการต่างประเทศก็พยายามที่จะเก็บไว้ เพื่อที่จะเอา ไปคุยกันเจรจาในระดับรัฐบาลที่สูงกว่านั้น ใช่ไหมครับ
ครับอ่ะอย่างน้อยมันก็ก็พยายามจะมีอะไรเพื่อที่จะไปคุยกันต่อได้
เพราะมัน ใช่ถ้าเบื่อว่ามันไม่รู้เลยเนี่ยก็ไม่รู้จะคุยกันยังไง
อืมอืม
เส้นเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
แม้แต่คนไทยด้วยกัน ความเห็นก็ยังไม่ค่อยจะเหมือนกัน
อ่ะจริง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่า
ครับผมอ่ะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งอ่ะตรงนี้ก็เดินหน้ากันไปซึ่งคงใช้เวลามหาศาลผมว่าน่าจะยาวนาน
เออยาวนานครับมั่นใจได้เลยครับทะเลาะอีกนาน
นะครับ อืม อืม
ก็ ผมคงจะหมดลมก่อนก็เหลือแต่คุณอันนั่นแหละ